ต่อไปอีกว่าครั้นเข้าไปก็สร้างอาสมเนี่ยนะสรุปว่าในที่สุดก็ออกบวชใช่ไหมออกบวชก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องออกบวชหมดเลย ก็ไปบวช พี่น้องสองคนบำรุงมารดาบิดาเนี่ยนะไปพ่อแม่ก็ออกบวชด้วยใช่ไหมลูกก็ออกบวชในที่สุดเนี่ยนะ นันทบัณฑิตก็คิดว่าเราจะให้มารดาบิดาบริโภคผลาผลที่เรานำมาเท่านั้นจึงนำผลาผลที่เหลือเมื่อวานนี้และที่ตนหาอาหารในวันก่อนๆเอามาแต่เช้าตรู่มาให้พ่อแม่บริโภคส่วนมารดาบิดาบริโภคผลไม้เหล่านั้นแล้วก็บ้วนปากรักษาอุโบสถ นะคือพ่อแม่นันทมนันทบัณฑิตเนี่ยนะเขาก็อยากเลี้ยงดูพ่อแม่มากไอ้แต่ความที่แบบ แบบคล้ายว่านิสัยโกงนิดๆอ่ะเพราะฉะนั้นพอไปเก็บหาอะไรได้ก็ให้กินกินไปก่อนเถอะเดี๋ยวแล้วพ่อแม่ก็รักษาศีล ก็เหมือนกับว่าอะไรนะ คล้ายๆแกล้งอ่ะแต่จริงๆเจตนาดีนะเจตนาดีแต่ไอ้ความที่ไม่ไม่รักษาสุขภาพเป็นต้นเนี่ยก็เลยว่าเก็บเอาแต่ผลาผลที่อะไรเอาผลาผลเก็บไว้วันก่อนๆเนี่ยนะเอากึ่งกึ่งเน่าบ้างมีโทษแล้วบ้างผลไม้ที่ไม่ดีบ้างเอาไปให้พ่อแม่บริโภค โสณบัณฑิตนี่เข้าไปไกลเพราะก็ได้ฌานนะก็ต้องเหาะไปหาผลไม้ที่มันได้ดิบได้ดีหาผลไม้ที่มีคุณค่ามีประโยชน์เพราะรู้ว่าอะไรที่ที่จะมีรสอร่อยแล้วก็มีคุณค่าที่จะให้พ่อให้แม่แต่ก็ไม่เคยทันนันทบัณฑิตซักทีหนึ่งนันทบัณฑิตดีไม่ดีไม่รู้ขอให้แม่ทานไว้ก่อนนะขอให้พ่ออิ่มไว้ก่อนนะใช้ได้แล้ว มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่รู้พันผลไม้ของน้องชายเนี่ยพ่อแม่ทานพ่อของพี่ชายที่ไปหาของดีๆพ่อแม่ไม่ได้ทานเพราะว่าทานเสร็จแล้วก็แล้วกันไปเนี่ยนะแล้วก็พันก็ได้แต่ทานแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนะได้ทานแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ พระโพธิสัตว์ก็เลยคิดว่าพ่อแม่เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้บอบบางแน่สุขภาพไม่ดี เพราะอะไรเพราะลูกชายคือน้องเออเพราะน้องชายนันทบัณฑิตเนี่ยนะนำแต่ผลดิบบ้างหรือสุกไม่ดีบ้างเอาผลไม้แบบสุกแบบไม่ดีนะผลไม้ที่ไม่ไม่มีคุณภาพมาให้พ่อแม่บริโภคเมื่อเป็นอย่างนี้พ่อแม่อายุไม่ยืนแน่ รู้เลยว่าพ่อแม่ต่อไปอายุไม่ยืนเพราะจะห้ามน้องก็เลยเรียกน้องมาบอกว่านันทะ ตั้งแต่นี้ไปนะน้องจะต้องนำผลไม้ถ้าน้องจะนำผลไม้ มาให้พ่อแม่บริโภคเนี่ยนะต้องรอพี่กลับมาก่อน นะก็บอกน้องดีๆนะบอกว่าก่อนที่จะให้พ่อแม่ทานนะรอพี่กลับมาก่อน โสอนันทบัณฑิตอยากได้บุญอย่างเดียวอยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ทำตามคำของพี่ชาย จะเอาแต่บุญเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ถวายไปก่อนเนี่ยนะ ยกให้พ่อให้แม่ไปก่อนพระโพธิตอนหลังเนี่ยนะน้องชายไม่ฟังพระโพธิสัตว์ก็เลยตบมือไล่ปรบมือเนี่ยนะไล่น้องไม่ทำตามคำของพี่ พี่เป็นพี่นะ พ่อแม่เป็นภาระของพี่พี่จักบำรุงมารดาบิดาเองน้องจงไปจากที่นี่ซะไป ไปที่ไหนก็ไปไปซะเถอะไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้นนะก็จริงๆก็มีการอธิบายเยอะกว่านี้นะแต่ว่าบอกไปเถอะแต่ว่าโดยสรุปก็คือเธอเนี่ยหวังดีต่อพ่อแม่อยากได้บุญแต่เธอทำแบบนี้คือการฆ่าพ่อแม่เธอไม่รู้หรอกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็ไปเถอะมันผู้ที่รับภาระในการเลี้ยงดูพ่อแม่คือคนที่เป็นพี่เนี่ยนะคนพี่เนี่ยคือคนที่รับภาระในการเลี้ยงดูพ่อแม่เพราะฉะนั้นโบราณเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมโบราณทั้งหลายเขาถือว่าคนพี่คือคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ นันทบัณฑิตนี้ถูกพี่ชายเนี่ยไล่ไปก็ไม่อาจจะอยู่ในที่นั้นได้ก็ไหว้พระโพธิสัตว์ไปเล่าเรื่องราวให้พ่อแม่ฟังไปยังบรรณศาลาของตนไปเพ่งกสิณ อ่านะทำอภิญญาสมาบัติให้เกิดเนี่ยนะตัวเองก็คิดว่าจักนำทรายรัตนะมาจากเชิงเขาสิเนรุมาเกลี่ยบริเวณศาลาพี่ชายแล้วก็ขอขมา พวกเองนี่ก็โอ้โหน้อยใจเนี่ยนะน้อยใจเสร็จก็ไปเจริญฌาน ทำฌานได้ได้จะอภิญญาห้าสมาบัติแปดเสร็จเอ๊จะขอขมาพี่ชายยังไงดีเพราะพี่ชายเราไล่เราแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปหาท่านจะทำยังไงดีเนาะ ก็เลยเออเอาทรายทองมาดีกว่าเอาทรายแก้วทรายทองทรายเงินมาเกลี่ยบริเวณขอขมา หรือว่าจะเอา น้ำจากสระอโนดาตมาขอขมา หรือจะไปให้เทวดาเนี่ยมามาขอร้องเทวดาให้เทวดามาช่วยขอขมานำท้าวมหาราชทั้งสี่นำท้าวสักกะ เอ๊ก็ดูไม่ดีเอางี้ก็แล้วกัน พระราชาเมืองพรหมวัฒนะพระนามว่ามโนชานี้เป็นอัคร ราชาทั่วชมพูทวีปเราจักนำพระราชาทั้งหมดตั้งแต่พระเจ้ามโนชะนั้นมาขอขมาเอางี้เดียวพาพระราชาทั่วแผ่นดิน มาเป็นบริวารแล้วพาพระราชาเหล่านั้นมาขอขมาพี่ชาย เมื่อเป็นอย่างนี้คุณของพี่ชายเราจะครอบงำไปทั่วชมพูทวีปจักปรากฏดุดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็คือต้องการจะให้หมู่ชนทั้งหลายได้เคารพพี่ชายเพราะว่า โสณบัณฑิตนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญามากเนี่ยนะก็อยากให้ หมู่ชนทั้งหลายให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้รู้จักโสณบัณฑิตเพราะว่าโสณบัณฑิตนั้นเป็นผู้มีคุณธรรมอยากจะให้โสณบัณฑิตนี้เป็นที่ปรากฏเป็นที่รู้จักของหมู่มหาชนเหมือนดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เนี่ยนะเพราะนันทบัณฑิตนี่ก็คิดวางแผนไกลมากนะแต่มาขอเข้ามาด้วยวิธีอื่นก็มีวิธีเยอะแยะแต่วิธีนี้แหละจะให้สรรพหมู่ชนทั้งหลายรู้จักกับโสณบัณฑิต ที่นั้นนันทบัณฑิตก็ไปด้วยฤทธิ์ลงที่ประตูพระราชนิเวศของพระราชา นั้นในพรหมวัฒนนครให้คนไปทูลแก่พระราชาว่า มีดาบสคนหนึ่งประสงค์จะเข้าเฝ้าพระราชาก็พระราชทานโอกาสให้ดาบสเข้าเฝ้า ก็เลยทูลว่าอาตมาภาพจะยึดราชสมบัติชั่วชมพูทวีปด้วยกำลังของตนนำมาถวายพระองค์ก็จะถวายราชสมบัติทั้งประเทศเนี่ยทั้งโลกนี่ให้ พระราชาก็ถามว่าพระคุณท่านจะยึดราชสมบัติทั่วชมพูทวีปมาให้ได้อย่างไร ฤาษีก็บอกว่ามหาราชอาตมาจะไม่ฆ่าใครๆจะยึดด้วยฤทธิ์ของตนเท่านั้นแล้วนำมาถวายเสร็จแล้วก็พาพระราชาพร้อมด้วยเสนาหมู่ใหญ่ ไปจนถึงแคว้นโกศลพักพักค่ายเอาไว้ไม่ไกลพระนครส่งทูตไปแก่พระเจ้าโกศลว่าจะรบหรือจะยอมอยู่ในอำนาจ พระเจ้าโกศลก็ไม่ยอมโกรธมากก็เลยทำการรบเนี่ยนะก็จัดตั้งกองทัพเพื่อออกมารบ นะด้วยฤทธานุภาพของนันทบัณฑิตนักรบทั้งทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ทำร้ายกันตระเตรียม ด้วยการนำคำโต้ตอบซึ่งกันและกันที่พระเจ้าโกศลเนี่ยนะในที่สุดก็ เขามีการแบบอะไรนะทำโล่ทำค่ายป้องกันไม่มีการตายนะเสนาทั้งสองฝ่ายไม่มีการตายแล้วก็มีการพูดคุยกันในที่สุดพระเจ้าโกศลก็นับถือพระเจ้ามโนชะเนี่ยนะแห่งแคว้นกาสีในที่สุดก็พระราชาในทั่วราชอาณาจักรทั้งหมดตกอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้ามโนชะหมดนะก็มีพระราชาบริวารเยอะแยะไปหมดเลย พระราชานั้นทรงยินดีอยู่กับนันทบัณฑิตตรัสกับนันทบัณฑิตว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพระคุณท่านนี้ได้ทำเหมือนอย่างที่ปฏิญญาเอาไว้เนี่ยนะปฏิญญาไว้อย่างไรก็ได้อย่างนั้นจริงพระคุณท่านเป็นผู้มีอุปการะมากแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจักทำอะไรตอบแทนพระคุณท่านได้เล่า ช่วยเหลือได้ทุกอย่างจริงๆข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ราชสมบัติกึ่งหนึ่งในชมพูทวีปทั้งสิ้นแก่พระคุณท่านมาว่าแบ่งราชสมบัติครึ่งหนึ่งให้แล้วก็แล้วกัน ก็เลยกำหนดช้างกำหนดม้ากำหนดรถกำหนดแก้วมณีแก้วมุกดาแก้วประพานเงินทองทาสหญิงชายบริวารชน ว่าตกลงว่าท่านจะเอาอย่างไร นันทบัณฑิตพอได้ฟังอย่างนั้นก็บอกว่ามหาราชอาตมาไม่ต้องการด้วยราชสมบัติแม้พาหนะช้างเป็นต้นก็ไม่ต้องการ แต่ว่ามารดาบิดาของอาตมานี้บวชอยู่ในอาสมโน้นในแคว้นของพระองค์ อาตมาภาพบำรุงมารดาบิดาเหล่านั้นถูกโสณบัณฑิตพี่ชายของอาตมาพี่ชายผู้แสวงหาคุณธรรมอันยิ่งใหญ่พี่ชายคนนี้ไล่ในเพราะความผิดอย่างหนึ่ง นะเพราะอาตมาทำผิดบางอย่างพี่ชายก็เลยไล่มาแต่ว่าแม้อยากจะบำรุงพ่อแม่เหลือเกินนี่ห่างพ่อห่างแม่อยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยนะ อาตมาภาพจะพาพระองค์ไปหาพี่ชายเพื่อขอขมาที่ทำทั้งหมดเนี่ยจะได้พาพระองค์เนี่ย ไปให้พี่ชายอดโทษ ขอพระองค์จงเป็นเพื่อนในการให้พี่ชายของอาตมาภาพยกโทษให้ด้วยเถิด นะเหมือนกับเรื่องราวใหญ่โตเลยนะถ้าเป็นแบบของพวกเราอาจจะคิดอุ้ยเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยนะแต่แม้ถ้าในความคิดของนันทบัณฑิตบอกโอ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากจะต้องหาพระราชานั่นแหละเป็นบริวารเป็นเพื่อนเป็นบริวารเนี่ยไปขอขมาพี่ชาย ในที่สุดนันทบัณฑิตก็นำหน้าไปจนถึงอาสมบทแล้วก็ปล่อยระยะไว้ที่สี่อังอังคุละเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ไปนำน้ำมาจากสระอโนดาตหาบด้วยเครื่องหาบอยู่บนอากาศเตรียมน้ำดื่มกวาดบริเวณเสร็จแล้วก็เข้าไปหาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ผู้เอิบอิ่มยินดีอยู่ในฌานนั่งอยู่ใกล้มารดาบิดาไปถึงก็ไปขอขมา พระโพธิสัตว์ให้นันทบัณฑิตดูแลมารดาจริงๆเขามีเรื่องไอ้ระหว่างการขอขมาสนทนากันเยอะเนี่ยนะสนทนากันเยอะมากในในโสนันทบัณฑิตในในโสนันทชาดกนะผู้ใดอยากรู้รายละเอียดพิสดารก็ไปดูเอาที่นั่น แต่ว่าสรุปในที่สุดนะก็ขอขมาสำเร็จทีนี้พอขอขมาสำเร็จก็มาคุยว่าเอาเนี่ยเธอจะบำรุงพ่อหรือบำรุงแม่ดี ให้ให้ให้พ่อแม่เลือกเอาแล้วกันว่าพ่อแม่เนี่ยใครอยากจะให้ใครบำรุงในที่สุด นันมารดาก็ นันทบัณฑิตก็ดูแลมารดาเป็นผู้เลี้ยงดูแม่นะอุปถากแม่เป็นหลักส่วน บิดาพระโพธิสัตว์ก็บำรุงจนตลอดชีวิต พระโพธิสัตว์นั้นแสดงธรรมแด่พระราชาด้วยพุทธลีลาว่า นะมาดูคำสอนเกี่ยวกับการเลี้ยงดูพ่อแม่ว่า ความยินดีความบันเทิงอันผู้รู้พึงได้เพราะบำรุงบำเรอมารดาให้ท่านหัวเราะแจ่มใสอยู่ทุกเมื่อความยินดีความบันเทิงอันผู้รู้พึงได้เพราะบำรุงบำเรอบิดาให้ท่านหัวเราะแจ่มใสอยู่ทุกเมื่อ เขาบอกว่าวิธีที่เรียกว่าเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยนะเลี้ยงดูให้ท่านหัวเราะได้ อุปถากดูแลท่านให้ท่านหัวเราะได้อะนะใครที่ทำเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ท่านหัวเราะได้ ไม่ใช่ไปพูดโจ๊กให้ท่านขำนะไม่ใช่หมายความว่าเลี้ยงดูให้ท่านอย่างสบายใจให้ท่านอยู่อย่างมีความสุขใจเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้จริงคนนั้นจะได้แต่ความยินดีจะได้แต่ความบันเทิงถือว่าประสบความสำเร็จในการบำรุงผู้ทรงพระคุณเนี่ยนะมันก็เท่ากับเลี้ยงดูพระอรหันต์ได้อย่าง ได้อย่างเต็มที่ สังคหวัตถุการสงเคราะห์เหล่านี้แลในโลก ตามสมควรในธรรมนั้นๆนะคือสังคหวัตถุสี่คือหนึ่งทานการให้สองปิยวาจาการเจรจาถ้อยคำอ่อนหวานสาม อัตถจริยาการประพฤติเป็นประโยชน์สี่สมานตตาการวางตนเสมอต้นเสมอปลายดุจลิ่มรถที่แล่นไปฉะนั้นถ้าการสงเคราะห์คือสังคหวัตถุสี่ประการเหล่านี้ไม่มี พ่อแม่ย่อมไม่ได้การนับถือหรือการบูชา เพราะเหตุแห่งบุตรหรือบิดาย่อมไม่ได้การนับถือหรือการบูชาเพราะเหตุแห่งบุตร เพราะบัณฑิตทั้งหลายไม่เพราะบัณฑิตทั้งหลายเพ่งเล็งโดยชอบซึ่งสังคหวัตถุวัตถุแห่งการสงเคราะห์สี่เหล่านี้ฉะนั้นจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่และได้รับการสรรเสริญ คนที่เป็นบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยนะคนที่เป็นบัณฑิตทั้งหลาย เอ่อเขามีการให้ ให้โดยเฉพาะให้พ่อให้แม่เจรจาแต่ถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานกับพ่อแม่ประพฤติให้เป็นประโยชน์ว่าสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่พ่อแม่และก็วางตนในการบำเรอ ดูแลท่านอุปถากท่านอย่างเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยนะท่านให้แล้วก็ไปเจรจาถ้อยคำที่ไพเราะประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อท่านแล้วก็วางตนตัวเองเสมอต้นเสมอปลายกับท่านถ้าทำได้อย่างนี้เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และได้รับความสรรเสริญว่าพระพุทธเจ้าทำอย่างนี้จนสำเร็จจริงๆมารดาบิดาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นพรหมคือเป็นผู้ที่ดำรงอยู่ด้วยพรหมวิหารต่อบุตร มารดาบิดาเป็นบุรพาจารย์เป็นอาจารย์คนแรกของบุตรมารดาบิดาเป็นผู้ควรบูชาอย่างยิ่งของบุตรทั้งหลายเพราะมารดาบิดาเป็นผู้อนุเคราะห์สัตว์ พ่อแม่ท่านบอกว่าเป็นพรหมของลูกยามเมื่อลูกอยู่ในครรภ์เนี่ยนะพ่อแม่เคยคิดไหมบอกเออขอให้ลูกในครรภ์นะเกิดมาตาบอดหูหนวกพิการเป็นต้นมีไหมไม่มีขอให้ลูกเราเกิดมาเป็นลูกที่น่ารักมีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์งดงามเนี่ยนะก็อันนี้คือลักษณะของเมตตาของพ่อแม่ใช่พ่อแม่พ่อที่พ่อแม่ที่อยู่ว่าโอ้ยลูกที่อยู่ในครรภ์ขอให้ลูกเกิดมามีความสุขมีอายุยืนสุขภาพแข็งแรงผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่จริงๆเนี่ยท่านเป็นอย่างนั้น นะ เสร็จแล้วท่านพอคลอดออกมาปั๊บท่านก็ยังอะไรนะเวลาลูกเจ็บป่วยไม่สบายพ่อแม่ก็ป่วยหนักกว่า ป่วยมากกว่าลูกอีกเพราะอะไรนี่เป็นกรุณาว่าทำไฉนลูกถึงจะพ้นไปจากความทุกข์อันนั้นเป็นกรุณาของพ่อแม่ทั้งหลายที่คอยสงสารเป็นห่วงเป็นใยคิดน้อมไปเพื่อบำบัดทุกข์ของลูกทั้งทั้งที่ตัวเองยอมทนยอมกล้ำกลืนยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบากเพื่อให้ลูกพ้นจากความทุกข์แสวงหาทุกอย่างเพื่อจะช่วยทำยังไงลูกจะได้พ้นจากความทุกข์เนี่ยนะ แม้พูดยังก็เคยมีลูกนะเคยแล้วในอดีตชาติเหมือนกันแต่พูดถึงว่าเห็นจากพ่อแม่ที่เขาทำทำเนี่ยนะก็บอกอะไรนะหยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของลูกเหน็ดเหนื่อยอาบสายตัวแทบขาดยังไงก็เพื่อเพื่อลูกว่าถ้าไม่มีลูกพ่อแม่หลายคนสบายกว่านี้เยอะเนี่ยนะ นอนแค่ว่ากินก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขนั่นแหละแต่เพื่อลูกตัวเองก็เลยทุกข์เลยมุ่งจะบำบัดลูกให้ลูกพ้นจากความทุกข์ให้ลูกประสบแต่ความสุขความเจริญในโลกนี้ใครที่ได้ดีแล้วอ่ะคนที่ดีใจที่สุดก็คือพ่อแม่ดีใจที่สุดเลยนะบางคนเนี่ยเห็นลูกประสบความสำเร็จเล็กน้อยเนี่ยพูดถึงแล้วพูดถึงอีกดีใจแล้วดีใจอีกเมื่อไม่นานเนี่ยเขามีโยมคนหนึ่งลูกเขาประสบความสำเร็จไปแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งชนะเนี่ยนะไปที่ไหนก็พูดแต่ชัยชนะของลูกนั่นแหละพูดแล้วพูดอีกพูดพูดไม่รู้จบรู้สิ้นเพราะพ่อแม่คือผู้ที่บันเทิงกับ ลูกที่สุดเนี่ยนะพันลูกนั้นจึงชื่อว่าเป็นพระเอกในแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เสมอเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในสายตาของพ่อแม่เป็นคนที่ท่านมุทิตายินดีด้วยที่สุดในสายตาของพ่อแม่เป็นผู้ที่พ่อแม่ยินดีบันเทิงด้วยเมื่อลูกไปดีมีสุขดูแลตัวเองได้ก็ขอให้ลูกไปดีมีสุขก็วางใจได้เมื่อลูกประสบความสุขและความเจริญนั้นพ่อแม่จึงเป็นพรหมของลูก ขณะเดียวกันพ่อแม่ท่านเรียกว่าเป็นบุรพาจารย์ เป็นอาจารย์คนแรกของลูกนะไปตอนที่ไปบรรยายสอนคุยกับเด็กหนู หนูรู้ไหมใครสอนให้หนูพูดคำแรกพ่อแม่ครับเขาว่างั้นพ่อแม่ครับพ่อแม่ข้าว่าเอาหนูทั้งหลาย แล้วใครสอนให้หนูหัดเดินยืนเดินนั่งนอนก็บอกพ่อแม่แล้วใคร ใครที่ช่วยดูแลหนูทั้งหลายบอกพ่อแม่สรุปว่าใครส่งเสียเล่าเรียนทั้งหมดบอกสรุปพ่อแม่หมดพ่อแม่สอนแม้กระทั่งสิ่งที่ทำคำที่พูดกิริยามารยาทการยืนเดินนั่งนอนกิริยาอาการแค่ไหนเหมาะสมควรทำอะไรแค่ไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยนะถ้าไม่ใช่พ่อแม่ใครจะไปทนอะไรได้ขนาดนั้นนะไม่เชื่อก็ลองรับรับเลี้ยงเด็กดูเถอะเนี่ยนะรับฝากเลี้ยงเด็กชั่วคราวดูเนี่ยนะไม่ใช่ญาติโกโหติกาไม่ใช่วงศาคณาญาติไม่ใช่อะไรซักอย่างแล้วนะต้องสอนเขาตั้งแต่โอ้ คือสรุปว่าชีวิตไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยทุกอย่างอนุวัตแล้วแต่ลูกสุดแท้แต่ลูกเถอะนะสุดแท้แต่ลูกทั้งหมดเลยนะอันชีวิตของพ่อแม่นี่เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอุทิศชีวิตเพื่อเพื่อลูกทั้งหมดจริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าพ่อแม่เป็นทั้งพรหมเป็นทั้งบูรพาจารย์เป็นอาจารย์คนแรกที่โอวาทแนะนำสั่งสอนทุกประการสมควรแล้ว ท่านจึงเป็นปูชนียบุคคลของลูกทั้งหลายลูกทั้งหลายถ้าพ่อแม่ยังไม่ครบนะอย่าไปคิดเลยว่าเขาจะไปเคารพอย่างอื่นเป็นต้นนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เองก็ยังเป็นอาจารย์คนหลังนะพ่อแม่พ่อแม่ของเธอเป็นอาจารย์คนแรกมันอาจารย์สารณะอาจารย์ที่สอนเรื่องศีลเรื่องสารณคมเรียกอาจารย์หลังๆทั้งนั้นแหละเป็นเรียกว่าเป็นอาจารย์รุ่นหลังแต่ทั้งหมดนี่พ่อแม่เป็นอาจารย์เป็นผู้ที่แนะนำทุกอย่างเป็นผู้ที่มุ่งอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อลูกทั้งหลายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงนอบน้อมสักการะบูชามารดาบิดาเหล่านั้นด้วยอะไรบ้างด้วยข้าว ด้วยข้าวเนี่ยนะแต่ที่แน่ๆพ่อแม่เตรียมข้าวให้ลูกนะลูกที่เตรียมข้าวให้พ่อแม่ไม่มากนะ นะเพราะฉะนั้น จึงควร สักการะบูชาด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยผ้าด้วยที่นอนด้วยเครื่องนุ่งเครื่องห่มเป็นต้นไม่ใช่ลูกใช้ซะเหลือแล้วไปฝากพ่อฝากแม่ไงไม่ใช่มันก็เป็นต้องบูชาสักการะนะก็ทุกอย่างปณีตก็ควรที่จะอุทิศให้แก่พ่อแม่น้ำอาบหาน้ำอาบเป็นต้นล้างเท้าเป็นต้นให้ท่าน บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ด้วยการบำรุงบำเรอในมารดาบิดาทั้งหลายผู้ที่ทำได้อย่างนี้ตายจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ นะ พระราชาทั้งหมดพอได้ฟังคำสอนของโสณบัณฑิตโสณบัณฑิตก็เลื่อมใสพร้อมกับกองพลครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ให้พระราชาเหล่านั้นตั้งอยู่ในศีลห้าเนี่ยนะเราขอให้สอนพระราชาเหล่านั้นให้พ้นจากเวรทั้งห้า นะให้แล้วก็สอนโอวาทว่าขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในการให้ทาน นะจงให้ทานจงเจรจาแต่ถ้อยคำที่อ่อนหวานกระทำตนให้เป็นประโยชน์วางตนเสมอต้นเสมอปลายเป็นต้นเนี่ยนะ แล้วก็ปล่อยพระราชาเหล่านั้นกลับไปพระราชาทั้งหมดเหล่านั้นก็ครองราชสมบัติโดยธรรมสวรรคตแล้วก็มีสวรรค์เป็นเบื้องหน้าพระโพธิสัตว์นั้นให้นันทบัณฑิตดูแลมารดาส่วนตัวเองก็บำรุงบิดาสรุปว่าบำรุงบิดามารดาจนตลอดชีวิตสองพี่น้องเมื่อถึงแก่กรรมก็เกิดในพรหมโลก มารดาบิดาในครั้งนั้นก็คือมหาราชก็คือ บิดาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะมารดาก็คือพระนางสิริมหามายานันทบัณฑิตก็คือพระอานนทเถระพระราชาก็คือพระสารีบุตรพระราชาร้อยเอ็ดก็คืออสีติมหาเถระทั้งหลาย พระเถระและพระเถระรูปอื่นๆบริษัททั้งยี่สิบสี่อโกพินีก็คือพุทธบริษัท นะโสณบัณฑิตก็คือพระโลกนาถพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลกสาม มันคุณธรรมของพระโพธิสัตว์ในชาตินี้เนี่ยนะ ท่านเป็นผู้ที่ไม่คำนึงในกามทั้งหลายโดยสิ้นเชิงเพราะเห็นโทษเห็นโทษของอะไรเห็นโทษของมหาพูดเนี่ยนะเห็นโทษของมหาพูดมหาพูดเนี่ยนะแม้ถ้าใครไป ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นที่ไม่เศร้าหมองกลับมาเนี่ยยากเหมือนกัน ขณะเดียวกันท่านเป็นผู้ที่มีความเคารพยำเกรงอย่างแรงกล้าในบิดามารดาทั้งหลายไม่อิ่มด้วยการบำรุงบิดามารดาไม่มีคำว่าอิ่มไม่มีคำว่าพอนี่นะยินดีที่จะให้พ่อแม่อยู่อย่างมีความสุขถือว่าเป็นภาระถือว่าเป็นหน้าที่ตอนแรกก็คิดว่าถ้าพ่อแม่อาจจะดูแลพ่อแม่จนกว่าพ่อแม่จะจะสิ้นชีวิตตัวเองก็จะค่อยไปบวชตอนหลังก็พ่อแม่ก็ไปบวชได้ถึงบวชแล้วก็ยังดูแลบำรุงบำดูแลเอาใจใส่พ่อแม่จนท่านสิ้นชีวิต เสร็จแล้วถึงว่าบำรุงพ่อแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยฌานและสมาบัติวิหารธรรมเนี่ยนะสมาบัติวิหารธรรมอันสมแล้วที่เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์เนื่องจากพระองค์นั้นประพฤติจริยาอย่างนี้พันเราเวลากล่าวถึงพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้นก็ควรกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่าเราได้มีศาสดาที่มีคุณธรรมเช่นนี้แม้อดีตพระองค์ก็มีคุณธรรมเช่นนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้เป็นพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เนื่องจากพระองค์ประพฤติในจริยาวัตรเหล่านี้หลายท่านอาจจะยังทำไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำแต่ก็ขอว่าให้ตั้งอัตตาสัมมาปณิธิว่าขอให้มีโอกาสได้ทำทำได้มากได้น้อยบุญทั้งหลายเนี่ยนะ คุณงามความดีทั้งหลาย ทำถึงจะทำน้อยแต่ก็เป็นสิ่งที่มีอุปการะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มีอุปการะก็เหมือนกับว่ายารักษาโรคถึงจะเม็ดเล็กก็เป็นยารักษาโรคน้ำดื่มน้ำที่เป็นประโยชน์ถึงจะเป็นน้ำบ่อน้อยก็ยังมีประโยชน์ถึงจะทำไม่มากก็มีประโยชน์ไม่เหมือนกับบาปบาปเนี่ยจะทำซะ ใหญ่โตเท่าภูเขาเหล่ากาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรบุญถึงจะทำแม้ทำเล็กทำน้อยบุญทั้งหลายก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งให้จิตเป็นไปกับบุญเป็นไปกับกุศลได้สิ่งนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขเนี่ยนะ